วิทยาลัยการคอมพิวเตอร์นะครับปัจจุบันก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตนะครับภูเก็ตเองนั้นเป็นที่ยอมรับกันนะครับว่าเป็นจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับแล้วก็สร้างรายได้อันดับต้นๆให้กับประเทศไทยนะครับในจังหวัดภูเก็ตเองเนี่ยเราก็จะมีหัวข้อวิจัยหรือมีโจทย์ที่ท้าทายเราอยู่หลายเรื่องนะครับวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์มีความพร้อมทั้งด้านคนเครื่องมือและองค์ความรู้ที่จะทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนเพื่อขับเคลื่อนเทคโนโลยีดิจิทัลให้เกิดประโยชน์ทั้งในระดับประเทศและนานาชาติทางวิทยาลัยเรามีหลักสูตรทั้งระดับปริญญาตรีและก็ระดับปริญญาโทนะครับ
สาขาวิชาการคอมพิวเตอร์นะครับเป็นหลักสูตรที่อยู่กึ่งกลางระหว่างการเขียนโปรแกรมกับการออกแบบดีไซน์ครับ
โดยหลักสูตรของเราจะเน้นไปที่ สอง แขนง คือแขนงแรกการออกแบบสื่อดิจิทัล แขนงที่ สอง คือวิทยาการข้อมูลและปัญญาประดิษฐ์
คือตอนนี้ถ้านักเรียนเข้ามาเรียนในสายวิชา Computing เนี่ยมันจะแยกเป็น สอง สายในตอนช่วงประมาณปีปีสองเทอมสอง ก็คือว่าคุณจะเรียนเพื่อไปศึกษาเรื่อง Big Data หรือว่า เอ ไอ หรือว่าคุณจะมาทาง Digital Media
ส่วนนักศึกษาที่มีความสนใจเพิ่มเติมจาก สอง แขนงนี้นะครับ สามารถเลือกเรียนวิชาตามความถนัดของตนเองได้นะครับ
สำหรับน้องๆทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นสายวิทย์หรือสายศิลป์ ผมแนะนำให้มาเรียนที่นี่ครับผม
นักศึกษาที่จบจากหลักสูตร Computing สามารถไปทำงานได้หลายด้าน เช่น นักออกแบบกราฟิก สื่อโฆษณา หรือจะเป็นนักวิทยาการข้อมูล ชอบคอมต้องมาวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์นะครับ
อยากเรียนคอมต้อง CoC ครับ
The reason why I choose digital business in C O C because it is an English program which is easy for me as a foreign student.
สาขา Digital Business ของวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์นะครับ จะสอนให้ผู้เรียนสามารถนำเทคโนโลยีมาช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้กับภาคธุรกิจ เพื่อให้ตัวธุรกิจเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จตามแผนที่วางไว้ได้ ดังนั้นสิ่งที่เราสอนเราจะสอนทั้งในส่วนของธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานธุรกิจการตลาดนะครับและในส่วนของคอมพิวเตอร์ เราจะสอนในเรื่องของการออกแบบฐานข้อมูล ในเรื่องของ web design นะครับและการทำ เอส อี โอ นะครับซึ่งเราจะสามารถนำความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยไปช่วยสนับสนุนทางด้านธุรกิจได้นะครับ
As a young digital leader, we better learn about technologies and business. Digital business is the need of the future market.
การเรียนการสอนของสาขา Digital Business นะครับ เรามีสื่อและเครื่องมือต่างๆ มากมาย เพื่อที่จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถมีบรรยากาศเหมือนเข้าไปทำงานจริง เข้าไปปฏิบัติงานจริง ไปเจอโลกธุรกิจจริงๆ
อยากเรียนคอมต้อง C O C.
ในหลักสูตรวิศวกรรมดิจิตอลเนี่ยเรามีแขนงอยู่ สาม ด้าน แขนงแรกเราพูดถึง Software Engineering คือเราเน้นผลิตนักพัฒนาโปรแกรม สิ่งที่ได้คือนักศึกษามีโอกาสได้พัฒนาทำระบบที่เป็นโจทย์จริงจากสถานประกอบการ แล้วยังมีโอกาสได้ส่งโครงงานเข้าการประกวด แขนงอื่นก็จะมีเรื่องของ ไอ โอ ที Embedded เทคโนโลยี Internet of Things ที่เราเคยได้ยินกันอยู่ก็คือการที่ทำให้อุปกรณ์เนี่ยสามารถติดต่อสื่อสารรีโมทควบคุมจากระยะไกลได้ แขนงสุดท้ายนะครับ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ แล้วก็ความปลอดภัย สอนให้ นักศึกษาได้เรียนรู้ว่าเราจะป้องกันยังไง แล้วเรายังสอนให้ให้ดีไซน์ออกแบบระบบที่มันปลอดภัยด้วย
Studying Digital Engineering International Program at College of Computing, Prince of Songkla University Phuket Campus will surely take you a long way toward being a professional computer engineer who specializes in computer and digital technologies, be proficient in English, and fulfill with future skills.
อยากเชิญชวนทุกคนมาเรียนที่ College of Computing นะครับ มาเรียนเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสรรค์สังคมและก็ระบบเศรษฐกิจ อยากให้ทุกคนมองว่าจริงๆแล้วจังหวัดภูเก็ตเองเนี่ยเป็นพื้นที่ทดลองขนาดใหญ่นะครับ จากความร่วมมือของ College กับภาคเอกชนเนี่ยทุกคนจะมีโอกาสเท่าเทียมกันในการออกไปอาจจะทดลองฝึกงานทำงานร่วมกันทำโปรเจกต์แล้วจากพื้นที่ทดลองที่เราเรียกว่าภูเก็ตเนี่ยนะครับทุกคนก็จะได้ทักษะได้ความรู้และก็มีอิสระในการประกอบอาชีพในอนาคตนะครับพวกคุณอาจจะมีอาชีพเติบโตไปแล้วก็ทำงานในระดับประเทศในอนาคตก็ได้ซึ่งก็เป็นความคาดหวังของ College of Computing ครับ